สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆคุณแม่ลูกดกหรือเปล่าไม่รู้นะมาอยู่ยันนี่เลย ดูค่ะ เยอะมาก ค่ะ คิดว่าใช่นะ ลูกเขาเยอะมากเลย ดูค่ะ โอ้ยมาไกลแท้ ดูค่ะนอนอยู่โน่น กี่ตัวนับ นับสิ นับสินับสิ สี่แปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด สิบแปดตัว ทำไมเหลือแค่สิบแปดตัว พาลูกไปไหนมาเนาะ ดูค่ะ น่ารักมากเลย นี่ก็เป็นท่าเรืออีกที่หนึ่งนะคะ นอนก็อีกครอบครัวหนึ่งนะคะ มีสองตัว ครอบครัวนี้มีตัวหนึ่ง บรรยากาศ น่ารักมาก โอ้ กินหญ้าเพลินเลยค่ะ อ่า คิดว่าคุณแม่ลูกดกแต่ไม่ใช่นะคะทุกคน ทำไมลูกเขาเหลือแค่สิบแปดตัวก็ไม่รู้ นี่ลูกเขาทั้งนั้นเลย โอ้กินหญ้าอร่อยเลย ทางนี้ก็มองเรา <laughs> ทางนี้ก็มองเรา ตัวเล็กตัวน้อยเยอะมาก ธรรมชาติสุดๆดูค่ะตัวเล็ก ลงน้ำแล้ว น่ารักมาก ท่าเรือเรือลำนี้ใหญ่มากทุกคน จะลงไปค่ะ เยอะมากมากค่ะ คิดว่าคุณแม่ลูกดกแหละแต่ลูกหายไป หายไปหลายตัวเลยอะ สี่หก สิบ สิบสาม สิบห้า อ้าวนับไปนับมาทำไมมันได้สิบเจ็ด ปลาคงกินค่ะ ปลาก็สัตว์ใหญ่ จะว่าคนละครอบครัวก็คงไม่ใช่ กินแยกอยู่โน่นตัวหนึ่งค่ะ เหลือสิบแปดตัวค่ะ นับแล้ว เราลงไปใกล้เขาหน่อย <laughs> เราลงไปใกล้เขาหน่อย จะว่ายน้ำให้ดูหน่อย เขาว่ายน้ำให้ดูหน่อย ค่ะ เยอะมาก นับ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  หกสิบสิบสี่สิบแปดตัว หายไปตั้งสี่ตัวนะทุกคน หายละ แม่น้ำ พอคุม น่ารักมากเลย โอ้ยมาไกล หาตั้งหลายวันไม่เจอ มากินอยู่ข้างๆนี่เอง น่ารักมาก ไปไหน ไปทางโน้นเหรอ เราลงมาเราก็เลยไป ตรงนี้ก็ตาม <laughs> ตรงนี้ตัวเล็ก สองครอบครัว พ่อแม่เขาก็จะอยู่ไม่ห่างกันนะคะ ไม่ห่างจากลูก น่ารัก เป็นแถวไปนู่นแล้วค่ะ โอ้ย เราก็หาอยู่ คิดว่าหายไปไหน คิดว่าใครจับไป ที่ไหนได้มากินแถวนี้ ปั่นจักรยานผ่านถึงเจอค่ะทุกคน น่ารักมาก ไปค่ะ แล้วก็ ลงไป กลับบ้าน ท้องฟ้าสวย มีลมหน่อยๆ แต่ก็ไม่หนาวค่ะทุกคน ขึ้นตรงไหน เราจะไปขึ้นตรงไหน ขึ้นตรงนี้ นี่ดอกกุหลาบ ทะเลสวยๆ นี่ค่ะ สวยมาก ชม ชมน้อง ห่านแล้วก็มาชมดอกไม้ต่อค่ะทุกคน โอเคค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ Thank you to everyone. Thank you so much. ไปแล้วค่ะ